สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแม่ปีอีกแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เบื่อไหม ได้เรียนออนไลน์ เมื่อไหร่จะเปิดเนาะใช่ไหมอ้าวเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูแม่ปีจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้สระอำนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ไปเขียนให้เด็กๆมา ผ่อนคลายกับคุณครูแม่ปีก่อนนะอ่ะเด็กๆชูมือขึ้นมา อ่ะเด็กๆกำค่ะ เด็กๆแบค่ะ อ่ะแล้วก็กำ แบ กำแบกำกำแน่นๆนิดนึงนะแล้วก็ปล่อยนะคะเพื่อที่เราจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อตัวเองนะคะเพราะว่าเช้ามาเราก็ จะมาจับดินสอเลยบางทีกล้ามเนื้อมือเราก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะอ่าโอเคเด็กๆทำเสร็จหรือยังอ่าเสร็จแล้วอ่าพอ
Okay.
อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเรียนสระอำนะคะ การแจกลูกคำแล้วก็การสะกดอ่านคำผสมกันเนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาแจกลูกคำกันก่อนเลยนะคะให้เด็กๆพูดตามคุณครูแม่ปีด้วยนะอ้าวคำแรกค่ะ กำ อ่าจะอ่านว่ายังไงคะอ่านตามนะ กอ อำ กำ อ่าต่อมาเลยค่ะคำที่สองเลย จำ นะคะอ่า จำจะสะกดอ่านว่ายังไงจะแจกลูกคำยังไงนะ อ่าอ่านตามเลยนะ จอ อำ จำ อ่าโอเคค่ะต่อเลยเนาะอ่าคำต่อมา คำว่า สำ อ่าสำจะอ่านว่ายังไง อ่า สอ อำ สำ โอเค อ่าต่อเลยนะต่อเลยนะอ่าต่อมาคำต่อมา คำว่าบัม บอ อัม บัม อ่าทันไหมคะเด็กๆทันไหม อ้าวคำสุดท้ายแล้วนะที่เราจะแจกลูกคำนะ อ้าว คำว่า ดำ อ่าดอ อัม ดำ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ สะกดอ่านหรือ เขาเรียกว่าแจกลูกคำไปแล้วอ่ะทีนี้มาฝึกสะกดอ่านคำผสมตามแม่ปีนะ อ่าคำแรกนะคะ ฟึบเด็กๆดูรูปภาพก่อนเลย รูปอะไรคะ อ่ารูป กำมือนั่นเองอ่าเด็กๆสะกดอ่านตามแม่ปีนะ กอำกำมออือมือ อ่านว่ากำมือนะคะ อ่าอ่านตามอยู่นะเอาเด็กๆมาดูคำที่สองเลยรูปอะไรคะ อู้เป็นรูปดอกไม้ด้วยอันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ มีกลิ่นหอมเลยอ่ะดอกนี้เขาเรียกว่าดอกจำปีนะคะอ่ะเด็กๆอ่านตามนะสะกดอ่านตามแม่ปีนะจออำจำ ปออีปี จำปี อ่าคำต่อไปเลยค่ะคำต่อไปปุ๊บ อู้ มองเห็นไหมคะ อ่ามองเห็นเนาะสีขาวๆเบาๆเวลาจับก็จะนุ่มมือ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเขาเรียกว่าสำลีนะคะเอาไว้เช็ดหน้าเช็ดแผลเนาะเวลาเรามีแผลนะคะอ่าสะกดอ่านตามแม่ปีนะสออำสำลออีลี สำลีอ่าต่อเลยเนาะต่อเลยเนาะอ่าต่อมาปุ๊บ ว้าวเด็กคนนี้เขากำลังทำอะไรเอ่ยอ่าเขากำลังเป็นยังไงคะเต้นระบำอยู่ใช่ไหม อ่าใช่แล้วค่ะคำนี้ก็คือคำว่าระบำนั่นเองสะกดตามนะคะรออะระ บออัมบัม ระบำอ่าเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคำสุดท้ายแล้วนะคะอ้าวดูรูปเลย อู้ มืดไหม เออดำเลยใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็คือ สีดำนะคะสีดำอ่าสะกดตามนะอ่าสีดำสะกดว่า สออีสีดออัมดำ สี ดำอ่าเป็นยังไงบ้างเด็กๆได้อ่านคำนะคะได้สะกดคำตามครูแม่ปีหรือเปล่า อ่าเมื่อเด็กๆสะกดตามแล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ คัดเป็นลายมือส่งให้ครูแม่ปีตรวจบ้างนะ นะคะใครจะคัดตามที่แม่ปีพาเด็กๆอ่านก็ได้หรือเด็กๆมีคำอื่นอ่าที่มันเป็นสระอำเด็กๆก็เขียนมาได้นะคะ โอเคไหม อ่าโอเคนะวันนี้คุณครูแม่ปีก็สอนสระอำจบเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาเจอกันว่าคุณครูแม่ปีจะพาเรียนอะไรอีกวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ